แย่แล้ว SpongeBob สี่ตัวนี้ตกอยู่ในอันตรายต้องการความช่วยเหลือ เราต้องช่วย SpongeBob สี่ตัวนี้ให้ได้ ใครที่ช่วย SpongeBob สี่ตัวนี้ได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพ พี่จะช่วย SpongeBob สี่ตัวนี้ได้ไหมต้องทำอย่างไร ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย แล้วพี่ก็จะช่วย SpongeBob สี่ตัวนี้ได้ครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับ ถ้ากดแล้วไปช่วย SpongeBob สี่ตัวนี้ให้ได้กันเลย เริ่มจากของอย่างแรกก่อนเลย เอาไปช่วย SpongeBob ตัวไหนดีครับทุกคน ถังดับเพลิง นี่ไง SpongeBob ตัวล่างขวาโดนไฟไหม้อยู่ใช่หรือเปล่า เอาไปช่วยเขาเลย ชืบเรียบร้อย ช่วยได้จริง ๆ ด้วย ส่วนสิ่งของอย่างที่สองคือบันได เอาไปช่วย SpongeBob ตัวบนซ้ายปะ เหมือนว่าเขาจะลงต้นไม้ไม่ได้ใช่ไหมชืบใช่จริง ๆ ด้วยครับทุกคน ส่วนสิ่งของอย่างที่สามน่าจะเป็นเสื้อกันหนาว เอาไปช่วย SpongeBob ตัวล่างซ้ายปะ เหมือนว่าเขาจะหนาวจัดเลยอยู่ในน้ำแข็งใช่หรือเปล่า ชืบใช่จริง ๆ ด้วย ส่วนของอย่างสุดท้ายคือห่วงยาง เอาไปช่วย SpongeBob ตัวบนขวาเลย เหมือนว่าเขากำลังจะจมน้ำใช่หรือเปล่า ชืบเรียบร้อย ช่วย SpongeBob ได้ทั้งหมด 4 ตัวเลยเอาเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ